สาวเกาหลีตกใจ เกือบโดนจับเพราะขับมอเตอร์ไซค์ยูทูบเบอร์สาวชาวเกาหลีใต้ที่ตั้งใจมาเที่ยวประเทศไทย และอยากลองขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเองคนเดียว แต่ถนนประเทศไทยขับรถไม่ง่ายเลย สุดท้ายโดนตำรวจเรียกตรวจเอกสาร ก่อนจบลงที่ได้ไปเที่ยวสมใจ ขับรถไปไกลถึงแม่กลอง ได้กินของท้องถิ่น สัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่าย และเต็มเปี่ยมด้วยน้ำใจ ที่เธอบอกเลยว่านี่ฟินสุดๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้ลดามีคลิปที่น่ารักน่ารักมาฝากกันอีกแล้วค่ะ จากช่อง High Glossy ของคุณ Glossy ยูทูบเบอร์สาวสวยชาวเกาหลีใต้ ที่ชอบเดินทางและมาเที่ยวประเทศไทยบ่อยๆ ช่องของเธอมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คนเลยค่ะ ครั้งนี้เธอมาพักที่กรุงเทพ และตั้งใจว่าอยากลองออกไปสำรวจนอกเมืองที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ พอเดินออกมาจากที่พักก็เห็นบนถนนเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เพราะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ รถจะเยอะนิดหน่อย แต่เธอก็ไม่หวั่นค่ะ แล้ววางแผนว่าจะเช่ามอเตอร์ไซค์ขับเอง เพราะใช้เดินทางไปเที่ยวที่ต่างๆ คิดว่าน่าจะคุ้มกว่าที่ต้องจ้างรถไปค่ะ จากนั้นเธอก็ค้นหาที่ให้เช่ามอเตอร์ไซค์จาก Google ก็เจอร้านที่อยู่ใกล้ๆ แต่เพราะมาเร็วไปหน่อย ร้านยังไม่เปิด ก็เลยต้องหาร้านใหม่ที่อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ พอเจอร้านเธอรีบเข้าไปจองรถมอเตอร์ไซค์ทันทีค่ะ แต่พอขับออกมาที่ถนนไม่ทันไร เธอก็โดนคุณตำรวจเรียกให้จอด และขอตรวจดูเอกสาร อาจจะเพราะตรงถนนที่เธอขับรถนั้นมีเส้นทางซับซ้อนพอสมควรเลยค่ะ ขนาดที่คนไทยเองยังงงง่ายๆเลย พอตำรวจตรวจเอกสารเรียบร้อยก็ปล่อยเธอไปค่ะ แล้วยังบอกเส้นทางที่เธอต้องการจะขับรถไปให้อีกด้วยนะคะ ที่จริงตอนเธอขับออกมาไม่นาน ก็โดนตำรวจเรียกอีกรอบค่ะ เพราะเธอน่าจะขับผิดเลน หลังจากนั้นเธอก็รีบขับออกจากบริเวณที่มีตำรวจเยอะๆทันที เพื่อลดความวุ่นวาย เพราะถนนแถวนี้ขับยากมากจริงๆ แล้วเส้นทางที่เธอเลือกขับรถวันนี้ก็ซับซ้อนและมีรถเยอะมาก ทำให้เธอขับมาแค่ ยี่สิบ นาที แต่รู้สึกเหมือนขับวนไปเกือบชั่วโมงเลยล่ะค่ะ แถมอากาศก็ร้อนมาก ทำเอาเธอเพลียไปเลย พอขับรถไปนานๆ เธอจำเป็นต้องแวะพักเป็นระยะระยะ เพราะสภาพถนนที่ไม่เรียบทำให้เธอบังคับรถมอเตอร์ไซค์จนมือชา แต่พอหายแล้วเธอก็ขับไปต่อค่ะ ต้องนับถือเธอเลยนะคะ ที่มีความพยายามมากๆ ขับรถมอเตอร์ไซค์คนเดียวออกมาต่างจังหวัดได้ขนาดนี้ แล้วในระหว่างทาง เธอได้เห็นตลาดน้ำดำเนินสะดวก เธอรีบจอดรถแล้วเดินเข้าไปด้วยความสนใจ แต่เนื่องจากตอนนี้ยังเช้าอยู่มาก ตลาดยังไม่เปิดดี เธอจึงต้องกลับออกมาก่อน ซึ่งตอนนี้เธอเริ่มหิวแล้วค่ะ แล้วก็เหนื่อยมากจนอยากจะกลับที่พัก แล้วค่อยวางแผนใหม่วันพรุ่งนี้แทน แต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะขับรถไปต่อค่ะ ขับมาไม่ไกลเท่าไหร่ ก็เจอกับตลาดเช้าที่ขายอยู่หน้าวัด เธอตื่นเต้นมากได้แต่ถามว่านี่คืออะไร แม่ค้าก็ให้เธอชิมเลยฟรีๆ ที่นี่เต็มไปด้วยร้านค้าเล็กๆ ผู้คนที่เป็นมิตร แล้วยังมีครอบครัวที่น่ารัก ทักทายและถามว่ามาจากประเทศอะไร แล้วยังแบ่งขนมที่เธอกินด้วย เป็นครอบครัวที่น่ารักมาก เธอก็เลยซื้อโบติดผมเล็กๆ เอาไปให้ลูกๆของพวกเขาเพื่อตอบแทนน้ำใจทุกคน ในตลาดทั้งพ่อค้าแม่ค้าและผู้คนท้องถิ่น ต่างก็ช่วยเหลือและใจดีกับเธอมากๆ ทั้งไอศครีมและขนมท้องถิ่น รสชาติหวาน มัน แปลกใหม่ และอร่อยจนแทบวางไม่ลง เธอบอกว่าบรรยากาศเหมือนตลาดคังวันโดในเกาหลีเลย นอกจากอาหารพร้อมกินแล้วยังมีของสด ผักสดขายอีกด้วย แล้วไม่นานของก็เต็มมือ เธอบอกว่านี่คืออาหารที่คนท้องถิ่นกินจริง ๆ ราคาก็ถูกมากด้วย เลยซื้อกลับไปกินที่ที่พัก วันนี้เธอจะพักที่ใกล้ ๆ แถวนี้ เพราะวันพรุ่งนี้ตั้งใจจะไปเที่ยวตลาดใกล้ ๆ นี่อีกค่ะ พอมาถึงโรงแรมเธอก็เช็คอิน และบอกว่าบรรยากาศโรงแรมนี้แปลกๆหน่อย มีตู้ปลาเยอะแยะเลย พอเก็บของเสร็จ เธอก็ออกมาเดินเล่นใกล้ที่พัก เจอบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยมาก เห็นเรือข้ามฟากที่เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือแพข้ามไปได้ด้วย มีคนมาตกปลาที่ริมน้ำ บรรยากาศเงียบสงบผ่อนคลาย ดูชิลมากๆ แล้วเธอเดินเล่นมาเรื่อยๆ จนไปถึงท่าเรือ เลยถามว่าถ้าเอามอเตอร์ไซค์ข้ามไปราคาเท่าไหร่ ซึ่งคุณกลอสซี่ก็พยายามสื่อสารทั้งพูดว่า motorcycle สกูตเตอร์ และเธอก็ทำเสียงบรื้นบรื้นเหมือนเสียงรถดูน่ารักมาก คนที่ท่าเรือก็เข้าใจค่ะ ว่าเธอหมายถึงรถ แล้วบอกเธอว่าราคา สาม บาท เธอได้ยินก็ตกใจแล้วก็ถามย้ำว่า หนึ่ง สอง สาม ใช้ สาม แบบนี้ใช่ไหม เพราะมันราคาถูกมากจนเธอไม่แน่ใจกลัวจะฟังผิดค่ะ แล้วก็มีคนที่มารอขึ้นเรือ เปิดกระเป๋าสตางค์เอาเงินให้เธอ สาม บาท เพราะคิดว่าเธอไม่เงินค่าขึ้นเรือ แบบว่าใจดีมากๆ เธอรีบบอกขอบคุณอย่างเกรงใจแล้วไม่รับเงินค่ะ เธอบอกว่ารถของเธออยู่อีกด้านหนึ่ง และยังไม่ได้จะขึ้นเรือตอนนี้ค่ะ เธอบอกว่าคนที่นี่ใจดีมากๆ ที่ตลาดก็มีคนให้อาหารเธอฟรี แล้วครั้งก็จะให้เงินเธออีกด้วยค่ะ เธอรักชนบทไทย ผู้คนใจดีและมีน้ำใจ ทำไมถึงใจดีมากขนาดนี้ เธอดีใจมากที่มาที่นี่ พอเดินมาเรื่อยๆ เธอก็เจอกับตลาดที่หมายตาไว้ค่ะ ที่นี่มีรางรถไฟผ่านกลางตลาดเลย แต่เพราะค่ำแล้วเลยเงียบมากและไม่มีคน เธอคิดว่าพรุ่งนี้จะมาที่นี่แน่นอน จากนั้นเธอก็ขับรถกลับที่พักค่ะ แต่ระหว่างทางก็เจอกับตลาดท้องถิ่นอีกแห่งหนึ่ง แสงไฟสว่างไสวชวนให้น่าเดินมาก เธอรีบจอดรถแล้วลงไปเดินดูทันทีค่ะ อาหารหลายอย่างดูน่ากินมาก เธออยากซื้อกลับไปกินทุกอย่างเลย แต่คงไม่ได้ เพราะมีอาหารที่เธอซื้อไว้ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้กิน ก็เลยเลือกซื้อขนมถังแตกมาหนึ่งอย่างค่ะ พอกลับถึงที่พัก เธอก็ลงมือกินอาหาร พร้อมกับเบียร์เย็นๆที่แวะซื้อมาค่ะ คุณกลอสซี่ลองกินไก่ทอดก่อนเลย เธอไม่รู้ว่าส่วนที่กินเรียกว่าอะไร แต่มันอร่อย แล้วก็เข้ากับเบียร์มากๆเลย พอลองกินไก่กับน้ำจิ้ม ก็ยิ่งอร่อยมากขึ้นไปอีก จากนั้นก็กินเกี๊ยวผักต่อเลยสำหรับเกี๊ยวเธอบอกว่ามันแข็งไปหน่อยค่ะ อาจจะเพราะเธอซื้อมานานแล้ว เธอก็หยิบลูกชิ้นปลากับไส้กรอกมากินต่อ พอกินลูกชิ้นปลาเธอบอกว่าเผ็ดมาก เพราะน้ำจิ้มค่อนข้างเผ็ดมาก ส่วนไส้กรอกนี่อร่อย แล้วบอกว่าเหมือนต๊อกโบกีเกาหลีเลย เป็นไส้กรอกข้าวค่ะ เมนูต่อมาก็เป็นน้ำซุปที่ซื้อมาไม่แน่ใจว่าเป็นแกงจืดอะไรนะคะ แต่เธอกินแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยไปต่อที่ขนมหวาน คือขนมถังแตกที่ซื้อมาจากตลาดล่าสุด พอกินแล้วเธอชอบมาก บอกเค็มๆ หวานๆ มีกลิ่นมะพร้าว ตะไคร้และขิงหน่อยๆด้วย แป้งหนาสัมผัสนุ่ม อร่อย เหมาะเป็นของหวานจริงๆค่ะ เช้าวันต่อมาคุณกอสซี่ก็เดินทางไปยังตลาดท้องถิ่น ก็คือตลาดแม่กลอง หรือตลาดร่มหุบนั่นเองค่ะ ที่ตลาดนี้มีร้านขายของวางเรียงรายเต็มสองข้างทาง มีทั้งอาหารขนมและสินค้าพื้นบ้าน เธอลองชิมส้มตำ ไก่ย่าง และขนมท้องถิ่นหลายชนิด แถมราคายังถูกกว่าที่คิด และจุดที่เธอตื่นเต้นที่สุดคือตลาดที่อยู่ติดรางรถไฟ ที่นี่พ่อค้าแม่ค้าต้องเก็บของทุกครั้งที่รถไฟวิ่งผ่าน บรรยากาศดูแปลกใหม่และน่าตื่นเต้นมาก แล้วเธอก็ซื้อกระเป๋าถักแบบไทยๆมาเป็นของที่ระลึกด้วย หลังจากเดินดูอยู่หลายร้าน จากนั้นก็แวะกินอาหารเช้าที่ร้านริมทางรถไฟ ซึ่งเป็นช่วงที่รถไฟกำลังมาพอดี เธอบอกว่านี่มันใกล้มากๆ ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณกลาสซี่ตื่นเต้นมาก และเธอได้เห็นการทำงานของผู้คนท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดด้วย ทุกคนต่างเก็บร้านอย่างรวดเร็ว และกางออกใหม่หลังจากรถไฟไปแล้ว เธอนั่งกินอาหารตรงนั้นจนได้ดูรถไฟกลับมาอีกรอบ เธอบอกว่าโชคดีมากที่ได้ดูรถไฟสองรอบเลย ทั้งตอนไปและตอนกลับดีใจมากๆ จากนั้นเธอก็เดินทางไปต่อที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ตลาดน้ำที่เธอเคยแวะมาครั้งก่อน แล้วปิดเพราะไปเร็วเกินไป ครั้งนี้ไม่พลาด พอมาถึงเธออยากจะนั่งเรือเที่ยว เลยติดต่อเช่าเรือ ที่ร้านบอกว่าราคา หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งชั่วโมง และสามารถแชร์กับคนอื่นๆได้ แต่เธอบอกว่าถ้าเธอเช่านั่งคนเดียวเลยขอลดราคา ซึ่งที่ร้านก็ลดให้เหลือ หกร้อย บาทค่ะ จากนั้นเธอก็ลงเรือชมบรรยากาศ มีของขายเต็มทั้งที่อยู่ริมฝั่งและในน้ำ ซึ่งเธอก็ได้ลองกินไส้กรอกอีสานที่ราคาแรงพอควรเลยค่ะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คุณกลอสซี่ก็ตกใจเล็กน้อยค่ะ แต่ก็เข้าใจได้เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ ราคาก็อาจจะไม่เหมือนกับร้านข้างนอก พอซื้อแล้วเธอก็แบ่งให้กับคนพายเรือให้เธอด้วยหนึ่งไม้ พอเธอได้กินก็บอกว่าไส้กรอกนี่อร่อย เหมือนต๊อกคาลบีเนื้อย่างของเกาหลีเลยค่ะ แล้วเธอก็ได้ลองกินผัดไทยกุ้งตัวใหญ่ราคา สามร้อย บาท เธอบอกว่ามันเยอะมากๆ เหมาะที่จะกินกับเพื่อนหลายๆคน แล้วเธอก็แบ่งกุ้งตัวใหญ่ให้กับคนที่พายเรือให้เธออีกด้วยค่ะ น่ารักมากๆ แล้วก็นั่งเรือไปกินผัดไทยไป แล้วก็พูดอยู่ตลอดว่า อร่อยมาก ผัดไทยนี่อร่อยจริงๆ กุ้งก็ตัวใหญ่มากจนต้องใช้มือแกะกิน แล้วก็ถามแม่ค้าแถวนั้นว่า ภาษาไทยถ้าอร่อยมากๆ ต้องพูดอย่างไร แม่ค้าก็บอกว่า อร่อย เธอก็พยายามออกเสียงตามว่า อร่อย อร่อยค่ะ จากนั้นเธอก็ได้กินของว่างหลายอย่าง รสชาติจัดเต็ม รู้สึกตื่นเต้นกับทุกคำที่กิน และยังได้พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าด้วย ทำให้รู้สึกอบอุ่น และสนุกเหมือนที่มาเที่ยวบ้านเพื่อนเลยล่ะค่ะ หลังจากใช้เวลาสนุกสนานที่ตลาดน้ำและตลาดท้องถิ่น คุณกลอสซี่กลับมายังกรุงเทพและคืนมอเตอร์ไซค์ เธอบอกกับตัวเองว่าการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวรอบเมืองและนอกเมืองครั้งนี้ เป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้น สนุกและน่าจดจำมาก ถึงแม้จะเหนื่อย แต่เธอก็เต็มไปด้วยความสุขจากการพบผู้คนใหม่ๆ ลิ้มรสอาหารท้องถิ่น และสำรวจเมืองและชนบทของไทยอย่างเต็มอิ่มค่ะ และทั้งหมดนี้คือคลิปบางส่วนจากช่อง High Glossy ของคุณ Glossy ยูทูบเบอร์สาวสวยชาวเกาหลีใต้ ที่ลดาเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากใครอยากดูคลิปเต็มๆ ก็สามารถกดเข้าไปตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์กันบ้างดีกว่า ว่าคนที่ดูแล้วจะรู้สึกยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ มีทั้งคนเกาหลี คนไทย และชาวต่างชาติเลยค่ะ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพคุณกล้าวมาก ขอให้เที่ยวสนุกและปลอดภัย คุณน่ารักและสวยมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ใช่ว่าคุณใจดีอย่างเดียวนะ แต่คุณสวยด้วยอีกต่างหาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศไทยมีสามฤดู คือร้อน ร้อนมาก และร้อนที่สุด คนไทยมักพูดแบบนี้ ผมเองก็ไปไทยเกือบสิบครั้ง แต่ไปแต่ที่เดิมๆ ดูคลิปคุณแล้วรู้สึกว่าคุณเที่ยวไทยแบบเต็มที่เลย ผมต้องลองเช่ามอเตอร์ไซค์ไปสำรวจพื้นที่ท้องถิ่นบ้าง ขอบคุณสำหรับคลิปครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าใครมาพูดด้วยพร้อมรอยยิ้ม หน้าตาน่ารักแบบนี้ ก็ต้องใจดีแบบสากลอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมเป็นแฟนคลับคุณจริงๆ การเที่ยวคนเดียวไม่ง่ายเลย แต่คุณเก่งมากและสวยมาก ผมยังส่งข้อความให้เพื่อนๆ กดติดตามด้วย ขอบคุณสำหรับความจริงใจและความสุขที่ได้ดูคุณเที่ยว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าขอบคุณมาก เพราะเคยช่วยเราตอนสงครามเกาหลี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเต็มไปด้วยความสนุกและน่าตื่นเต้นมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กลอสซี่ สาวสวยและฉลาด ดูแลสุขภาพดีๆ และขับมอเตอร์ไซค์อย่างระมัดระวังนะ สู้ๆ ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็นสาวสวยขี่มอเตอร์ไซค์ก็รู้สึกแปลกใจ และตำรวจอาจสงสัยว่าไม่มีใบขับขี่ มีคนขับไม่ถูกกฎหมายเยอะจริงๆ การกินอาหารของคุณทำให้คนดูน้ำลายไหล เหมือนมีเวทมนต์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอให้เที่ยวอย่างปลอดภัย และกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูคลิปของคุณเยอะจนเริ่มเข้าใจภาษาไทย คลิปวันนี้ก็สนุกเหมือนเดิม ดูแล้วใจสงบ ขอให้ปลอดภัยเสมอ อย่าเจ็บนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สวัสดีครับกลอสซี่ ขับมอเตอร์ไซค์ระวังด้วย ขอให้เที่ยวสนุกและกลับบ้านอย่างปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนไทยใจดีและมีน้ำใจมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าคุณทำให้คนมีความสุขและยิ้มตาม ผมเองก็มียิ้มเต็มหน้า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ว้าว ตลาดรางรถไฟและตลาดน้ำเหมือนในหนัง ดูต่างประเทศมากและน่าสนใจ ตอนอยู่ในกรุงเทพเจอตำรวจเรียกบ่อยก็เป็นห่วง แต่พอออกนอกเมืองเจอความเป็นมิตรเหมือนสวรรค์รออยู่ ได้เห็นความเรียบง่ายและอบอุ่นของไทยเต็มที่
คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้ ประเทศไทยที่ฉันชอบที่สุด การเที่ยวแบบขี่มอเตอร์ไซค์นี่เหมาะกับกลอสซี่ที่สุดเลย ขอให้ไปเชียงใหม่บ้างนะ การเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์ที่เชียงใหม่ดีกว่ากรุงเทพเยอะ เพราะสามารถใช้เชียงใหม่เป็นฐาน แล้วออกทัวร์ไปยังจุดเล็กๆ รอบเมืองได้เพียบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าทุกคนในโลกนี้ใจดี มีน้ำใจ และมีมารยาทแบบนี้คงจะดีมาก ภาพของคนดีๆ สวยงามมากจริงๆ ตอนตลาดน้ำมีความอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเลย ผัดไทยสดใหม่ดีนะ แม้จะแพงหน่อย แต่ปริมาณก็โอเค คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กลอสซี่สาวสวยและเปล่งประกายเหมือนเคย ดูคลิปแล้วสนุกมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สวัสดีค่ะกลอสซี่ การเที่ยวแบบขี่มอเตอร์ไซค์ในไทยไม่ง่ายเลย ฮ่าฮ่าแต่คุณก็เต็มไปด้วยพลังบวก ดูคลิปแล้วสนุกมาก ขอให้เที่ยวอย่างระมัดระวังด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอยบุ๋มแก้มของคุณน่ารักมาก ทุกอย่างมีวันสิ้นสุด ดังนั้นเวลาจึงมีค่ามากขึ้น น่ารักมาก
คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูคลิปกลอสซี่แล้วเหมือนดูคลิปกินอาหารมากกว่าคลิปเที่ยว ฮ่าฮ่าคราวนี้คุณอาจจะเปลี่ยนอาชีพเป็นสายกินก็ได้นะ วันนี้ก็สนุกมาก รอคลิปต่อไปด้วยขอให้มีความสุข คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมื่อวานก็สวย วันนี้ก็สวย พรุ่งนี้ก็สวย ดูคลิปคุณทีไรก็มีความสุข คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนดูไส้กรอกแล้วตกใจราคาผัดไทย แต่พอเห็นปริมาณและกุ้งก็ เอ๊ะ แม้ตลาดน้ำจะแพงหน่อย แต่ก็โอเค อยากไปตลาดอีกแบบวันแรกที่ไป เย็นๆ สนุกมาก ตลาดของคนท้องถิ่นดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าจะร้อนมาก เหงื่อออกเต็มเลย ฮ่าฮ่าพอออกจากกรุงเทพไปชนบท ก็ได้เห็นบรรยากาศแบบชนบท ความผ่อนคลายและความเป็นมิตรของคนท้องถิ่น กลอสซี่ก็สนุกและชิลขึ้น การเที่ยวตลาดน้ำเหมือนในทีวี ดูสนุกสุดๆ แค่ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงชิลๆ ชมและพูดคุยก็สนุกแล้วอ่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูคลิปกลอสซี่ขี่สกูตเตอร์แล้วอยากไปไทยอีกครั้ง แม้เคยไปกับเพื่อนสองคนแล้ว แต่การขี่สกูตเตอร์รอบกรุงเทพเป็นความทรงจำที่ดี คลิปสนุกมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นยูทูบเบอร์ที่กินอะไรก็อร่อยไปหมดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การเที่ยวเมืองเล็กๆ แบบขี่สกูตเตอร์ไปได้อิสระดี มีความแตกต่างจากยูทูบเบอร์คนอื่นด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ว้าว การได้ใบขับขี่ประเภท สอง ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่ก็ได้ยาก ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผัดไทยดูเยอะและน่ากินจนไม่คิดว่าแพง และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า ตลาดน้ำในคลิปก่อนหน้านั้นก็สวยมาก แต่วันนี้ได้เที่ยวชนบทแบบชิลๆ ด้วยเลยรู้สึกพิเศษเป็นพิเศษ ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนด้วย ฉันก็เป็นหวัดเหมือนกัน ขอให้กลอสซี่ดูแลสุขภาพดีๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและร่วมพูดคุยกันอย่างอบอุ่นค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ละดาขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ